ไหลของจำนวนผู้โดยสารที่มายืนเข้าคิวกันอย่างต่อเนื่อง
กรมวิชาการเกษตรเตือนประชาชนที่เดินทางไปต่างประเทศหลีกเลี่ยงซื้อ
สวัสดียามมื้อเช้าครับ เป็นวิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆนะครับ กลับมาอัปเดตนะครับ ในช่วงพักหนึ่งที่บ่ได้อัดคลิปเลยนะครับ ก็คือช่วงปีนี้แหละ ปีหน้าฝนนะครับ เข้าปีที่ 2 อากาศเริ่มเย็นนะครับ ฝนออกไป ก็จะได้เริ่มทำความสะอาดนะครับ 2 ปีผ่านไปนะครับ สิ่งที่ได้มาคือต้นไม้นะครับ เริ่มเขียวขึ้น หน้าฝนที่แล้วก็จัดการยากนะครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ก็จะเฮ็ดให้สภาพแพเขียวแพแงงเฮาพังลงหมดนะครับ อันนี้ก็สิพอสิแต่สิได้รื้อนะครับ เอาบ่ได้นะครับ หน้าฝน ถ้าฝนตกมาเนี่ยนะฮะ ท่วมหมดนะครับ บ่อปูนนี่บ่เห็นฮอดบ่อนะครับ 2 ปีครับ ต้นไม้เฮาก็เริ่มใหญ่นะครับ มีหลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับ ต้นกล้วยเฮาก็ได้กินหลายชุดแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็แก่แล้ว เดี๋ยวจะได้เอาลงแล้ว อันนี้ยังจักหน่อย ทยอยค่อยๆทำความสะอาดไปนะครับ เป็นแปลนมันแปลนไปแต่เบิ่งป่ากล้วย อันนี้ยางนานะครับ ขุดจากป่ามาปลูก บ่ตายแล้ว รอดแล้ว ต้นยุงนะ ต้นพะยูง ต้นห้าต้นครับ ก็บ่ตายแล้วนะครับ ใหญ่แล้ว ยืนแล้ว <coughs> คอยทำความสะอาดไปนะครับ หน้าแล้ง เดี๋ยวก็ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ข้าวเริ่มแก่ ได้มาอีกอย่างหนึ่งครับ กะหลังคาคอกควายนะครับ กะเดี๋ยวถ้าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ทางรถสามารถเข้ามาได้ก็สิเฮ็ดคอกให้มันแล้วครับ เทพื้นเทหยัง จะได้ทำความสะอาดง่ายๆนะครับ เลี้ยงควายคือเขาเจ้า